สวัสดียามเช้า กับมื้ออากาศเย็นๆ ท่งนี้ท่งก็เอิ้นท่งเลี้ยงควาย อีหล่า ลูกสาว นี่ลูกชาย ขี้ดื้อใหญ่ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ฝนสิตก ตกมาเนี่ย ดินมันซุ่มมันซื่น งัวควายก็สิมีหญ้ากิน มื้อนี้มา เอารถปั่นหล้ามามื้อนี้ เจ้าของช่องขี้ร้าย ขี้ร้าย เว้าก็บ่เก่ง ได้เวลาเดินทางกลับ เส้นทางสายเดิมสายเก่า ไผเข้ามาเบิ่งก็ฝากกดติดตามอยู่เด้อครับ พอได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปไปเรื่อยๆ เอาละครับ มื้อนี้ขอจบแค่นี้นะครับ มาพ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ